ผมอยู่บ้านเจ้าของ
เจ้าของร้านเนี่ยเหรอ
ร้านอาหารนั้นห้องหนึ่งอ่ะในบ้านเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็จ่ายค่าเช่าจากนั่งรถไปโรงเรียนเดินไปโรงเรียนจากไม่ต้องทำอะไรต้องทำทุกอย่างเองซักเสื้อผ้าเองไม่
เออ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 
ไม่เคยไม่รู้จักอะไรต้องทำ
อืมอืม
ทำเองหมดเลยแม่ก็สอนสอนมันจะมีคนไทยอีกคนหนึ่งเป็นคุณลุงคุณลุงคนนี้เขาจะเป็น Delivery
อืม
เขาจะมารับผมที่โรงเรียน หลังเลิกเรียนเพราะผมเนี่ยจะต้องไปนั่งทำการบ้านอยู่หลังครัว
เพราะว่าแม่อยู่ตรงนั้น
เพราะว่าแม่อยู่ตรงนั้นยันปิดพอผมทำการบ้านเสร็จผมก็จะไปช่วยเสิร์ฟแล้วพอเด็กมันทำอ่ะ
มันก็ได้ทิป
มันได้ทิปสูงแล้วก็เอาให้แม่ให้แม่ให้แม่แล้วก็สนุกแม่ก็ให้ผมเก็บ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 เอาไว้
เออ อืมอืม
มันจะมีออกแฟร์
อืม
ที่นู่นเช่นแบบไป ยู ซี แอล เอ ไป ยู เอส ซี ไปนู่นนี่นั่น
เออ
แล้วเราก็จะมีเต็นท์ให้ญาติส่งของจากเมืองไทยตะกร้าหวายอ่ะ
เออ
แล้วก็ดินสอยักยักเอาไอ้ปากการ้อนอ่ะก็ไม่นั่งเขียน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 ขาย
อืม